สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะ จิราจะมาพยากรณ์ว่า ราศีไหนมีเกณฑ์จะมีความรัก หรือมีเกณฑ์จะได้แต่งงานค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ จิราขอฝากท่านผู้ชมนะคะ ช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ด้วยนะคะ ราศีแรกเลยนะคะ ก็คือราศีกรกฎค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะที่ภพคู่ครองของคนราศีกรกฎมีดาวเสาร์นะคะ โคจรมาอยู่ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 มาแล้วนะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้ยาวไปจนถึงประมาณต้นปี 66 เลยนะคะ ช่วงระยะเวลาที่กล่าวมานี้นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคนราศีกรกฎค่ะ จะมาในลักษณะของคนที่มีอายุค่อนข้างมากกว่าคนราศีกรกฎนะคะ อาจจะเป็นรอบเลยก็ได้ค่ะ รูปร่างนะคะ สูงมือไม้ยาวแขนยาวเป็นคนไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยพูดนะคะ จะเป็นคนออกจะดูนิ่งๆขรึมซีเรียสอะไรสักหน่อยประมาณนี้ค่ะ แต่ดาวดวงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตรก็หมายความว่าคนที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงทีเดียวค่ะนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนราศีกรกฎก็จะต้องมีคนเข้ามาพูดคุย หรือมาเจรจามาสนใจหรืออะไรนะคะ แต่ถ้าคนที่เคยมีคนเคยพูดคุยมาก่อนแล้ว ช่วงระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์แต่งงานค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีสิงห์นะคะ ที่ภพคู่ครองของคนราศีสิงห์มีดาวพระพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ตั้งแต่เดือนมีนานะคะ ปี 64 นี้นะคะ และเขาจะอยู่ตรงนี้ยาวไปจนถึงประมาณ เดือนเมษาปี 65 ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้วก็ระวังนะคะ จะมีมือที่ 3 เข้ามาค่ะ แต่ถ้าคนยังโสดอยู่นะคะ มีเฮค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ ก็ช่วงระยะเวลาที่จิรากล่าวมานี้นะคะ จะต้องมีคนเข้ามาสนใจมาพูดมาคุยนะคะ มีความรักเกิดขึ้น หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์แต่งงานเลยก็ได้นะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีตุลค่ะ ในภพคู่ครองนะคะของคนราศีตุลมีดาวนะคะ มาอยู่ตรงนั้นก็คือดาวมฤตยูค่ะ อยู่มาเป็นเวลา 6 ปีแล้วนะคะ และยังอยู่อีก 1 ปีค่ะ ก็แสดงถึงว่าถ้าคนยังไม่เคยแต่งงานมาก่อนเลยนะคะ มีเกณฑ์จะแต่งงาน การแต่งงานของคนราศีตุลที่มีดาวมฤตยูมาเล็งรักแบบนี้นะคะ จะแต่งงานแบบฉับพลันทันด่วนค่ะ ไม่มีการแพลนไม่มีการอะไรนะคะ คุยกันไม่ทันไรแต่งเลยค่ะ เป็นการแต่งแบบกระทันหันนะคะ แล้วก็คู่ครอง ควรจะเป็นชาวต่างชาติ หรือไม่ก็ต้องเป็นคนที่เคยผ่านการสมรสมานะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ราศีต่อไปก็คือราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มีดาวราหูมะเร็งรักนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 นะคะ และเขายังอยู่ต่อไปจนถึง มีนาปี 65 ค่ะ ในภพคู่ครองมีดาวราหูก็หมายความว่า ถ้าคนราศีพิจิกนะคะ มีคู่ครองอยู่แล้วก็จะเบื่อเบื่อเซ็งๆ คู่ครองคนเก่าเราเนี่ยนะคะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนคนใหม่ก็หมายความว่าช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องให้ระวังนะคะ อาจจะมีมือที่3เข้ามาค่ะ แต่คนที่ไม่เคยผ่านการสมรสมาก่อน ก็มีเกณฑ์คนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จะคบหาดูใจกันกีฬาอยากให้ ดูกันแบบนานๆ เพราะดาวราหูมาตรงจุดนี้นะคะ ต้องให้ระวังการหลอกลวงนะคะ เพราะดาวราหูนี้เป็นดาวแห่งการหลอกลวงค่ะ ก็ต้องสืบให้ดีๆนะคะ คบกันไปให้ยาวๆนานๆนะคะ เพื่อความไม่ผิดพลาดของชีวิตนะคะ ราศีสุดท้ายก็คือราศีกุมค่ะ คนราศีกุมนะคะ มีดาวพฤหัสมาทับที่ลัคนานะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาปี64นี้มาแล้วนะคะ และจะอยู่ยาวไปจนถึงเมษาปี 65 ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนราศีกุมก็มีเกณฑ์นะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีความรักเกิดขึ้น หรือมีคนมาสนใจพูดคุยนะคะ ถ้าดวง มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็มีเกณฑ์แต่งงานในระยะเวลานี้ค่ะช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็จะมีดวงดาวโคจรเข้ามาในภพคู่ครองมากมายนะคะ บางดวงก็อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่สูงวัยบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ จีราก็ขออวยพรให้ทุกๆราศีนะคะ ได้เจอคนที่ถูกใจแล้วก็สามารถไปด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะ จีราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าทุกๆท่านนะคะ จะชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้จีราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ